ค่ะ
มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องของน้องเฌอปราง BNK48 ค่ะ
ค่ะ
ตอบมันมีกระแสข่าวออกมาว่าน้องเนี่ยจะประกาศจบการศึกษาในเร็วๆนี้
เอา
คำศัพท์หรือว่าข้อมูลการจบการศึกษาของน้องๆ Idol BNK48 เนี่ยนั่นหมายความว่าน้องเนี่ยจะไม่อยู่ในวงแล้ว
อ๋อเราก็นึกว่าเรียนจบอ๋อเรานึกว่าเรียนจบ
สำเร็จการศึกษา จบการศึกษาแล้วนะคะเชื่อว่าวงเนี่ยไปต่อได้ถึงแม้ว่าจะไม่มีน้องเฌอปราง
อื ม
นักข่าวถามเลยค่ะคุณผู้ชมว่านี่นะปีหน้าเนี่ยเราจะมีการจบการศึกษา
อืม
น้องเฌอปรางบอกว่าใช่ค่ะ แต่ว่ายังไม่แน่นอนว่าแต่ละคนเนี่ยจะยังไง ผู้ใหญ่มีเรียกคุยไหม น้องบอกค่ะว่ามีเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังต้องดูกันไปว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ลงตัวว่าจะเอายังไงดี มีถามอีกค่ะคุณผู้ชมถามว่าไขว้เขวไหมเพราะหลายหลายคนเนี่ยก็ไม่ต่อแล้วนะ คือน้องเฌอปรางบอกแบบนี้คุณผู้ชมว่าก็มีเขวบ้างอยู่เหมือนกันนะคะ เศร้าอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่แน่ใจใครจะไป ใครจะต่อนะ ใครยังไงบ้าง อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งอยากจะใช้เวลาร่วมกันให้ดีที่สุด ถามว่าใจหายไหมเพราะทุกคนเนี่ยผูกพันกันทุกคนอยู่ด้วยกันมาตลอดนะเขาบอกแบบนี้เลยค่ะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยก็คงใจหายแหละเพราะว่าอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมงมาเป็นเวลาปีๆนะเหมือนกับเราเรียนจบมัธยม
โอ้ ค่ะ
6 ปีรอรุ้นเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
อืม
ใจหายแทน
จริงค่ะนะ
เพราะเราเห็นพัฒนาการของน้องๆ BNK48 แต่ละคนเนี่ยน้องเก่งขึ้นมากโดยเฉพาะน้องเฌอปรางเนี่ยนะเขามีฝีไม้ลายมือไม่ว่าจะเป็นการเล่นภาพยนตร์
ค่ะ ใช่
การเล่นละคร
อืม ใช่ค่ะเราได้เห็นเรารู้จักเฌอปรางเพราะว่านี่แหละ BNK48 เนี่ยนะ
เรารู้จักทุกคนเลยเป็นโอตะ
ที่ ค่ะ อ่าฮะใช่ไหม
ใช
นะคะแต่คือต้องบอกว่านะจะได้แต่ว่าตอนนี้เขามีผลงานด้วยไงเขามีผลงานละครด้วยนะคะอันนี้ก็
่ ค่ะ บุษบาลุยไฟฝากด้วยคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าน้องเนี่ยก็โชว์ฝีไม้ลายมือในละครเรื่องนี้นะคะฝากติดตามด้วย
อืม ใช่ค่ะ